สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันอังคารที่ 27 เมษายนนะคะ วันนี้นะคะทางบ้านวันฝนตกนะคะข้างนอก โอเคค่ะทุกคนอะไรที่เราอยากจะเห็นกันพรุ่งนี้ค่ะ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck นะคะแพ็กเกจนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันพุธที่ 28 เมษายนนะคะ จะเป็นวันที่ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะจะมีการ speech นะคะก็คือพูดนะคะครั้งแรกของเขาอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาดูบิลตัวใหม่นะคะที่เขาเพิ่งจะเสนอหมาดๆนะคะ อย่างที่วันพูดไว้นะคะเมื่อคลิปวิดีโอเมื่อวานนะคะเกี่ยวกับเงิน 1,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ ทุกเดือนนะคะที่เขาจะจ่ายให้กับคนที่เป็นพ่อแม่นะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Parents Tax Credit นะคะเขาจะจ่ายเป็นเวลา 1 ปีนะคะก็คือ 12,000 เหรียญต่อปีนะคะ จุดมุ่งหมายนะคะของบิลตัวนี้หรือเป้าหมายนะคะของบิลตัวนี้ก็คือเขาตั้งใจจะเอามาช่วยคนที่เป็นพ่อแม่แล้วก็มีลูกนะคะ ก็คือเหมือนเอามาบรรเทานะคะในการเลี้ยงลูกนะคะที่ในบ้านนะคะ จะได้เอาเงินมาดูแลลูกในการสร้างครอบครัวนะคะ คนที่เสนอบิลตัวนี้นะคะ ก็คือจอร์จฮอลลี่นะคะ คนนี้ก็มาจากนะคะRepublican Senator นะคะเซอร์ไพรส์เลยนะคะว่ามาจากพรรค Republican นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะปกตินะไม่ค่อยเห็นทางฝั่งของ Republican เสนอบิลแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น proposal จากทางฝั่งของ Republican นะคะ ก็คือนะคะ proposal ตัวนี้นะคะก็ 1,000 นะคะต่อเดือนนะคะสำหรับคนที่มีลูกนะคะก็จะจ่ายเป็น 1 ปีนะคะ แล้วก็ Senator Josh Hawley นะคะเขาต้องการจะส่งเงินนะคะให้กับพ่อแม่นะคะที่มีลูกนะคะทุกๆเดือนเดือนละ 1,000 เหรียญนะคะก็คือจะประมาณ 1 ปีนะคะก็คือ 12,000 เหรียญนะคะ คือปกตินะคนที่มีลูกใช่ไหมคะพ่อแม่ก็ยังต้องทำงานนะคะ แต่ว่าบิลตัวนี้คล้ายๆกับว่าเขาจะเอามาช่วยพ่อแม่ที่เอามา take care ลูกที่อยู่ในบ้านนะคะ บางทีก็จะได้ไม่ต้องกังวลมากนะคะ เกี่ยวกับไปทำงานนอกบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเงินมาช่วยเหลือนะคะบรรเทาในการที่จะแบบว่าแบ่งเบาภาระคือไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านมากนะคะ อย่างน้อยๆอาจจะไปอาทิตย์หนึ่งไม่ถึง 40 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าใครนะคะ qualify บ้างนะคะ แล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับบิลตัวใหม่นี้นะคะ ข้อมูลนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็คือคู่สมรสนะคะจะได้ 12,000 เหรียญต่อปีนะคะ ก็จะจ่ายให้ 1,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ ถ้าเป็น single parent นะคะ อย่างเช่น single mom อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ 6,000 เหรียญต่อปีนะคะ ก็คือเขาก็จะจ่าย 500 เหรียญต่อเดือนนะคะสำหรับคนที่มีลูกนะคะ ต่ำกว่า 13 ปีนะคะ แล้วก็ single parent นะคะ ต้องทำงานมีรายได้อย่างน้อยก็อยู่ที่ 7,540 นะคะต่อปี ก็คือทำงานประมาณ 20 ชั่วโมงนะคะ ต่อ week นะคะ minimum นะคะแล้วก็ income tax นะคะ ก็ต้องมี social security number นะคะ คืออันนี้นะคะไม่เกี่ยวกับ Child Tax Credit นะคะ มันจะเป็นคนละตัวนะคะ มันจะแยกกันนะคะ อันนี้เงินสำหรับพ่อแม่นะคะ ที่จะจ่ายให้กับพ่อแม่อย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับลูกนะคะ เงินที่เป็น Child Tax Credit นะคะ ซึ่งมันผ่านกฎหมายมาแล้วนะคะ ที่จะเริ่มจ่ายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ อันนั้นไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนั้นก็คือมันผ่านมาแล้ว เขาก็จะมีการเริ่มจ่ายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็คือเงิน Child Tax Credit สำหรับลูกนะคะ คนไหนที่มีลูกที่อยู่ระหว่าง 6-17 ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินนะคะ 3,000 เหรียญนะคะ เขาก็จะจ่าย 250 ต่อเดือนเป็นเวลา 1 ปีก่อนนะคะ ตอนนี้แล้วก็คนไหนที่มีลูกต่ำกว่า 6 ขวบนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 3,600 เหรียญนะคะ ก็จะจ่ายเดือนละ 300 นะคะ ต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา 1 ปี อันนั้นแยกจากบิลตัวนี้นะคะ ก็คือ Child Tax Credit กับ Parent Tax Credit เนี่ย มันจะบิลตัวนี้มันบิลใหม่ที่เขาเพิ่งจะเสนอหมาดๆเนี่ยนะคะ ไอตัวสำหรับลูกที่ 3,000 แล้วก็ 3,600 เหรียญนะคะ มันเป็นบิลที่เขาผ่านกฎหมายที่เขาประกาศออกมาแล้ว แล้วเขาก็จะเริ่มจ่ายเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งมันจะแยกจากตัวที่บิลตัวนี้ที่เขาเพิ่งจะเสนอหมาดๆนะคะ วันนี้นะคะแต่ละบิลที่ออกมานะคะ จะแบบนาทีสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับ โอ้ย ฉันเสนอบิลตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสนอไปเพราะว่าเขาจะมีการพูดพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ เขาจะมีอะไรจะพูดบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เขาจะใส่ไปในบิลในแพ็กเกจต่อไป ที่เขาเรียกว่า infrastructure bill นะคะ แต่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะแกก็จะ speech ครั้งแรกนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ เราคาดหวังอะไรที่จะเห็นพรุ่งนี้นะคะ เกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละบิลนะคะที่มีการเสนอและ offer กันอยู่ตอนนี้นะคะ มีอยู่หลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ ตัวที่1นะคะ เกี่ยวกับเงิน stimulus check รอบที่ 4 นะคะ ที่เสนอจาก Senate นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ คือจ่ายทุกเดือนนะคะ และตัวที่2เนี่ยมาจาก stimulus check รอบที่ 4 มาจาก House Representative นะคะ ที่เขาเสนออยู่ที่ 2,000 นะคะ ครั้งหนึ่งแล้วก็ 1,000 ทุกเดือน เป็นเวลา 1 ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีบิลอีกตัวหนึ่งนะคะที่เสนอนะคะก็คือ SSI นะคะที่เขาจะจ่ายเพิ่มเป็น 279 เหรียญเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีอีกบิลหนึ่งนะคะที่มาจาก Chuck Schumer นะคะก็คือ 200 เหรียญต่อเดือนสำหรับ Social Security Number นะคะ แล้วก็มีอีกบิลหนึ่งนะคะที่ Free College นะคะมาจาก Senator Bernie Sanders นะคะ ก็คือมันมีเยอะมากเลยนะคะ รวมถึงไอ้ตัวที่เขาจะจ่ายให้กับพ่อแม่ด้วยนะคะ ก็คือ 12,000 เหรียญต่อปีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาจะพูดอะไรบ้างนะคะ แล้วจะมีอะไรใน bill package ตัวต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็มาสรุปคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่อนะคะ ทุกคนว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ แกจะว่ายังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะมีเงิน stimulus check รอบที่ 4 ที่ทุกคนแบบติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นข่าวที่เขาพูดกันเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเงิน stimulus check รอบที่ 4 เนี่ยนะคะ แล้วก็เขาแบบคือผลักดันเยอะนะคะ แต่ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนวันยังไม่เห็นแกพูดอะไรเลยนะคะ ก็คือไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเงิน stimulus check รอบที่ 4 เลยนะคะ เขาพูดเกี่ยวกับแค่ student loan นะคะ ที่กับเงินกู้ยืมอะไรพวกนี้นะคะ ที่วันบอกนะคะ วันไม่เห็นแกพูดเกี่ยวกับเงิน stimulus check รอบที่ 4 เลยนะคะ ก็เลยรอลุ้นกันดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้นะคะ เขาจะพูดตอนประมาณค่ำๆของวันพุธนะคะ เท่าที่วันฟังข่าวนะคะ ทุกคน ยังไงก็รอชมกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกับวันใหม่นะคะพรุ่งนี้ถ้าวันไม่ติดอะไร เดี๋ยววันมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ คุยกันไปก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงนะคะพรุ่งนี้นะคะเรามารอดูนะคะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ แกจะว่ายังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมี บิลอะไรที่แกใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ เขาจะสนับสนุนตัวไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มันมีหลายตัวอย่างที่วันบอกนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูพรุ่งนี้นะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะบ้านวัน เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวลม เดี๋ยวแดดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ พูดนะคะ ก็พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะได้ทำคลิปนะคะพรุ่งนี้วันคงไม่ได้ไปไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพพระคุ้มครองนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ ก็ โควิดนะคะ เยอะอย่างที่วันบอกนะคะ ยังเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ก็วันก็พยายามดูแลสุขภาพวันด้วยนะคะ แล้วก็กินวิตามินซีนะคะทุกคน <laughs> วิตามินซีวิตามินดีนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ออกกำลังกาย วันกลับมาจากทำงานมันก็ออกกำลังกายนะ แล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานั่งทำคลิปนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ปกติวันก็รับงานพิเศษช่วงเลิกงานนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะคะ โควิดมันเริ่มเยอะนะคะ วันก็เลยหยุดก่อน ก็มาทำคลิปต่อนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ยังไงก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ